ร้องแล้ว สิบก่อน เฮ้ย โอเค ต้องออกแล้วแหละ แต่ออกก่อนได้ โอเค อุ้ยอุ้ยไม่ดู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 ไม่อยากดู อ่ะนี่ประมาณนี้แล้วกัน มาล่อด้วยการเอาน้อง Keqing ไปยืนนะ <laughs> หวังว่ามันจะออกก่อนนะ และตามที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะฮะ คือการสุ่ม ยี่สิบ รอบแรก ควรที่จะสุ่มเป็นทีละครั้งเนาะ เพราะฉะนั้นผมสุ่มแบบทีละครั้งไปก่อนแล้วกันนะ จนกว่าจะถึง ยี่สิบ รอบแรก แล้วก็ลืม skip ซะด้วย หวังว่าจะออกก่อนนะนะ
休むこと。
ถ้าออกก่อนจะเป็นอะไรที่ดีมาก อ๋อ skip ให้เลยนี่หว่า โดยที่แบบเราไม่ต้องกดยืนยัน ดีดีดี ดีดีดี จี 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 ไม่ ไม่ดี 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 ไม่ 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 <laughs> โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันนี้ยังเพิ่งจะสิบรอบแรกเอง สิบรอบแรก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอ้ย โอเค นึกว่าจะไม่ออกแล้วนะเนี่ย เพราะเมื่อกี้ผมได้สี่ดาวไป แต่โอเค ออกรอบที่สิบพอดี ได้สี่ดาวสองชิ้นนะฮะ รอบนี้ ถือว่าโอเค โอเค โอเค หนึ่ง สอง สาม อ๋อ ไปดู โอเค สี่ ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ รอบที่สิบไม่ออก นั่นเดี๋ยวผมสุ่มแบบทีละสิบไปเลยนะฮะ มาขนาดนี้พี่ต้องทำทีมโลลี่แล้ว จริง ขนาดนี้แล้ว ไป แต่ถ้าไม่ออกก็ขอเป็นชาย ไม่ใช่ชายสิ ขอเป็น Diluc ก็ได้นะ ถ้าไม่ออกอะนะ มา นิ่งกวงมี มีครบแล้วอะตันแล้วด้วย เอ่อ มีน้องเตี๋ยวหน้าอีกไหม หรือดีโอน่า ดีโอน่า ดีโอน่า ไม่มี ก็ไม่เป็นไร เอายังไม่ครบเหรอ What นึกว่าครบแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ มา ต่อ ต่อ อ่า ไม่ออกก่อนซะด้วย ไม่ออกก่อนซะด้วย เอ้ย ได้ทูดูรัสมา ใช่ตู้เลทมันเหรอ <laughs> ไม่ใช่ดิ มันอยู่ในตู้อาวุธไม่ใช่เหรอ แต่ก็โอเคนะ อ่า จริงๆวันนี้ผมอยากได้ชายกับอยากได้ธนูใหม่ด้วยนะ ไม่ใช่ธนูใหม่หรอก ก็แค่ Skyward Harp นะ อ่า ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยฮะรอบนี้ คือไม่ค่อยอยากได้ออกนอกเลทเท่าไหร่นะ อยากได้เป็น เดียวหน้ามากกว่า รอบที่ห้าสิบ โอ้ย หวังอะไรเยอะแยะออกยากกันโอ้สีดาวสองอัน เดียวนะ น้องเดียวได้อยู่ไหน อ่ายาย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  น้องดีโอน่าไม่ออกเลยอันนี้คือรอบที่หกสิบเนี่ย โอ้ พอผม พอผม <laughs> ไม่เอานิ่งกวางเจ้าเดียวนะ โอ้โหยับเยิน
休むことも大事だけど、気を抜きすぎてはダメよ。
มา รอบที่เจ็ดสิบ รอบที่เจ็ดสิบแล้วนะคือแบบ มันต้องมาแล้วแหละ Diluc หรือชาร์จก็ได้ขอร้องแล้ว ออกรอบที่เจ็ดสิบก่อนเจ็ดห้าก่อนเลทอันควรโอเคได้อยู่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  โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่จะเป็นชายนะ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นสาระสาระ อันที่สี่ไม่ใช่ไม่ใช่อันที่ห้า หก วู้ เย้ Tartaglia หรือชายนั่นเอง ตอนแรกตอนแรกตอนที่มันโผล่มาผมตกใจเลยนะแบบเฮ้ยตัวอะไรวะอ๋อใช่ตัวใหม่ <laughs> ว้าว ต้องอย่างงี้สิ รอบที่เกือบเกือบเจ็ดสิบอะนะหกสิบกว่าๆนะเมื่อกี้
ふむふむ。
โอเคนะ ถามว่าจะหยุดแค่นี้เหรอไม่ครับอ่าแต่ตอนนี้ผมอยากได้ธนูนี้มากกว่าเพราะตอนนี้ผมไม่มีธนูนะก็อาจจะมาสุ่มตู้ธนูก่อนและถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวจะไปสุ่มตู้ชายมาอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าผมก็อยากได้มากกว่าหนึ่งตัวนะฮะเหมือนว่ามันจะโหดด้วยแหละก็เลยเอาธนูก่อนแล้วกันจะได้ใช้ได้หลายตัวด้วยเพราะผมไม่มีธนูดีๆสักอันเลย
冒険も商売もチャンスは一瞬なの。
ขอแค่ธนู มาธนู โอเคยัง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  เมื่อกี้ได้อะไรน่ะเมื่อกี้ได้ชาร์จครับ ข้ามเลยได้ไหมเนี่ย อ่าขยะ ถ้ามาถึงเลทอาวุธผมอยากได้เป็นธนูรับซะมากกว่านะเผื่อเผื่อเอาไว้ใช้กับตัวอื่น โอ้โอเค
ふむふむ。
ในรอบที่สาม เฮ้ย รอบที่สามบอกว่าโอเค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  เฮ้ย วู้ วู้วู้โอเค ธนูขอร้องนะธนูนะ ขอร้องนะ แม่งเอ้ย อืม อ่ะโอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว โอเคมันห่วยมันเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากได้แต่โอเคจะรับไว้ ได้นะไม่ว่ากัน โอเค โอเค อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมได้ดิ ถือว่าไม่แย่ถือว่าไม่แย่ไม่ใช่ไม่แย่ถือว่าดีแหละ ออกมาได้ไงวะเนี่ยสองชิ้นเลยแต่คืออยากได้ธนูอะถ้ามีธนูคือมันจะดีกว่าที่สำหรับชายนะแต่ว่าเออคือผมไม่มีธนูสักอันเลยอะอันที่เป็นห้าดาวนะ เนี่ยดูดิ ไม่มีธนูสักอันเลยที่เป็นห้าดาว เราต้องไปให้สุด ที่อาวุธธนูไป โอ้โหถ้าเกิดมันออกทองนะ ไม่ไงจะเป็นอะไรที่เท่กว่านี้อีกจะเป็นคลิปที่ดีมาก แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราอาจจะหวังเยอะไปนิดนึง <laughs> เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ ผมได้ผมได้เป็นอาวุธใหม่มาหนึ่งชิ้นใช่ไหมแล้วจากนั้นก็จะได้เป็น Skyward แปลว่าไออันถัดไปที่เป็นอาวุธก็จะการันตีหนึ่งในชิ้นใหม่ใช่ไหมใช่แหละ ต้องใช่แล้วแหละ เออแปลว่าก็น่าน่าสุ่มต่อแล้วถ้าอย่างนั้นนะ โอเคนะได้ได้อยู่ เคเคต่อต่อต่อ มา อ่า สงสัยต้องรอการันตีแล้ว <laughs> เอ๊ะ โอ้ ของมากกว่าหนึ่งชิ้นก็ไม่เป็นไรนะ แต่อยากได้รัสมากกว่า รอบที่สามอีกไหมอีกไหม ไม่อีกว่ะ เอ๊ะ ครับ ครับ อ่า ผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อย
気を抜きすぎては。
ๆรอบที่สี่สิบนะครับรอบที่สี่สิบรอบที่สี่สิบไม่ออกไม่เป็นไรข้ามไปเลยแล้วกันมาทำไมเนี่ยนิ่งกวง อันนี้รอบที่ห้าสิบ จะออกไหม โอเคยังไม่ออกยังไม่ออก รอบที่หกสิบ
無駄な時間を過ごして。
โอ้โหแม่งเอ้ยการันตีจริงๆเหรอวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะเชียงหลิงมาทำไมเลดก็ไม่ใช่เลดมึง ออกมาทำไม นี่อาวุธ ไม่ใช่ตัวละคร อันนี้รอบที่เจ็ดสิบนะฮะรอบที่เจ็ดสิบ ต้องออกแล้วแหละต้องออกแล้วแหละ ขอละ ขอธนูฮะ แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย ปัดซบ นี่ให้ธนูมาจริงด้วย โอ้โห ธนูไม่ออกยากจังวะ หรือว่ามันเนี่ยคืออยากรีวิวชายน่ะเข้าใจไหมอ่ะอยากรีวิวชายน่ะแบบแบบประสิทธิภาพสูงๆอ่ะขออาวุธได้ไหมอ่ะ มันยากมากเหรอฮะ ขอแค่อาวุธเนี่ยขอละขอออกแบบเร็วๆแบบตาแรกได้ไหมไม่ต้องมาสองชิ้นก็ได้แต่ขอออกเร็วๆนะขอละขอแค่นั้นเลย โอเคอาจจะอยากอาจจะอยากอาจจะไม่ก็ได้ ไม่ คือถึงจะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะตัวละครไม่จำเป็นเท่าไหร่นะตัวละครสีดาวขอเป็นอาวุธก็ได้เอามาอัพอาวุธนะเพราะอาวุธสีดาวนี่เอาไปอัพอาวุธอีกทีหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะสำหรับคนที่แบบมีเกินเกินแน่ ไม่ออกไม่ออก ไปไง รอบที่สามรอบที่สามรอบที่สามตังค์จะหมดแล้วนะตังค์จะหมดแล้วนะฮะ
冒険も商売もチャンスは一瞬なの。
อันนี้ผมไม่ได้บอกคุณดูนะผมบอกครับทางตัวเกมนะตังค์จะหมดแล้วนะช่วยออกที ขอละ ยังไม่ออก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  อ่ะ skip ไม่ทันด้วยโอ้โหหนิงกวงตันยังเนี่ยน่าจะตันแล้วมั้งหนิงกวงเนี่ย อืมตันละ ออกทีเถอะนะขอไวๆสัก
ふむふむ。
อีกสักรอบสองรอบถ้าอ่ะอีกสักรอบถ้าเกิดมันจะออกเป็นธนู แต่ถ้าไม่ออกขออีกสักสองรอบ โอ้ธนูรู้ว่าขอธนูแต่ไม่ได้ขอธนูสีดาวเว้ยเข้าใจไหมฮะ อืมแม่งเอ้ยออกยากมากออกยากมาก เหลือกี่เม็ดวะเหลือสิบเม็ดอ่า อันนี้คือรอบที่ห้าสิบขึ้นไปเนาะเอาไม่ทีละสิบแล้วกันรอบที่ห้าสิบขึ้นไปเอ้ยหรือไม่ต้องดิไม่ต้องแล้วกัน ค่อยไปที่รอบที่เจ็ดสิบขึ้นไป แต่ออกก่อนได้ โอเค โอเค ขอละว่านะจริงๆนะขอละขอขอธนูนะจะได้จบกับตู้นี้สักที ขอละจริงๆโอ้ยัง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  เออยัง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 ขอนะขอนะจริงๆนะขอนะ ยัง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  ไม่อยากดูเลย ขอดูแบบขอบขอบจอแล้วกัน อยากไม่อยากดูขอบขอบจอดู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 ขอบขอบจอ ยังใช่ไหมเสียงมันยังไม่ใช่ เสียงมันก็ยังไม่ใช่ อืมใช่ใช่ป่าวะเดี๋ยวนี้ขอบขอบจอมันสีม่วงม่วงอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ปิดต่อปิดต่อ <laughs> นานจังวะ อ่าอันนี้ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ อุ้ยขอละขอละได้แล้ววะ ขอละ ขอละแม่
Surprise, motherfucker.
เห็นแล้วแหละ ผมเห็นแล้วแหละ ขอแค่ธนูหนึ่งอัน แล้วเพื่อนๆดูสิ่งที่ผมได้มาหนึ่งสองสาม ฆ่าผมที อ่านี่รอบสุดท้ายแล้วนะรอบสุดท้ายแล้วเพราะผมว่าผมไม่มีผมตังค์ไม่พอแล้วนะอันนี้รอบสุดท้ายแล้ว เฮ้ยเอ้ยขอธนูอันเดียวมันต้อง ทองสี่ชิ้นแล้วไม่มีธนูแม้แต่อันเดียวไม่เข้าใจจริงๆไปสุ่มกันเลย โอเคยังยังยัง ยัง ยังยังยัง อ่าหนิงกวง มาทำไม ลัสโอเคมามาเยอะๆเลยก็ได้ลัสเนี่ยหนิงกวงมาทำไมลูก ขอละ ออกก่อนแม่งเอ้ย ตอนนี้อะไรก็ช่วยผมไม่ได้ละ ไปโตตันหรือยังวะ โอ้ยังไม่ตันโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ออกก่อนนะออกก่อนนะ อ่ายังไม่ออกเว้ย ยังไม่ออกเว้ย โอ้โห เกลืออะไรเช่นนี้ เกลืออะไรเช่นนี้ ว้า ท้อแท้ นี่ที่ดองมาสามหมื่นกว่านี่คือจะศูนย์เปล่าเพราะธนูโง่ๆอันเดียวเลยใช่ไหม ธนูที่มันไม่การันตีว่าจะออกเนี่ย แม่งเอ้ยโอ้โห ต้องครบเจ็ดสิบไม่ครบแปดสิบรอบจริงๆเหรอ จบแล้ว จบแล้ว ถึงทีละรอบแล้วกันตอนนี้ โอ้โห ขออย่างเดียวเลยธนูจริง ขอแค่ธนูนะ อุ้ยอุ้ยไปดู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 ไม่อยากดูอ้าว อ้าว อ้าวไป ขอบคุณมากขอบคุณ โอ้ นี่ผมทำอะไรของผมอยู่เนี่ย สมหวังแล้วใช่แล้วครับสมหวังแล้วในที่สุดก็มาจนได้หลังจากได้ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ลูกบาศก์โง่ๆสามอันเนี่ยแล้วก็ดาบเออจริงๆดาบมันก็เหมือนของแถมแหละแต่ก็แบบใช่หลังจากไอ้ที่ได้ไอ้ลูกบาศก์โง่ๆสามอันเนี่ย ขอพูดหน่อยขอพูดหน่อยงอนหงิดงอนหงิด